น้ำหม้อเดือดๆ ไว้ค่ะ ตั้งน้ำไว้แล้วค่ะ เตรียมต้มกระดูก กระดูกเป็ดค่ะ ต้มมีไต มีตับ มีหนัง เครื่องในหยังต้มใส่กันเลยค่ะ เครื่องปรุงก็สิใส่น้ำซุป มีตะไคร้ ใบมะกรูด ข่า ที่หั่นรวมกันไว้แล้วนี่ค่ะ ใส่ลงไป ขามเปียก ใส่ส่ำนี้ค่ะ ขามเปียกใส่จักก้อนลงไป นี่รสดีแล้วค่ะนี่ ผงปรุงรส น้ำประมาณ หม้อประมาณนี้แหละค่ะ อันนี้ชูรสค่ะ เกลือ เกลือใส่นิดนึงก็พอ เฮาสิได้ใส่เป็นน้ำปลาร้าอยู่ค่ะ เกลือ เกลือแล้ว น้ำปลาร้า ปลาร้าใส่ไปเลยค่ะ น้ำปลาร้ามันสิได้นัวไหมคะ สิได้เอาเนื้อเป็ดลงต้ม น้ำปลาร้า ปลาร้าอันนี้มันบ่ค่อยมีน้ำปานใด น้ำบ่หลาย แต่ประมาณนี้แหละค่ะ ปลาร้า เพื่อเฮาสิต้มกระดูกเปื่อยมัน เฮาต้องใส่เครื่อง เพื่อว่าบ่ต้องเค็ม เด็ดน้อยนะ มันก็ปั่น นี่เป็ดค่ะ เครื่องในเป็นตับ เป็นหนัง เป็นไต ลงเลยค่ะ ปิดฝาไว้ มันเดือดแล้ว พอน้ำเดือดขึ้นมา หนังพอสุก บ่ต้องให้เปื่อยค่ะ หนัง เครื่องในเป็นหยังเอาออกมาหั่น แต่ว่าหนังนี่ต้องเอาออกก่อนหมู่ค่ะ บ่ต้องให้มันเปื่อย แล้วก็ให้มันเดือดจักหน่อยค่ะ เดี๋ยวสิเอาเป็ดลงไปต้มในนี่ ลาบเป็ดสูตรโบราณค่ะ สูตรแต่เก่า แต่คนอื่นบ่ฮู้ว่าเพิ่นเฮ็ดสูตรใดค่ะ นี่เฮ็ดสูตรแต่เก่า แต่โบราณเฮาค่ะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เนื้อเป็ดค่ะ ที่สับแล้ว เอามาคั้นใส่เกลือ ใส่น้ำบักนาว คั้นแล้วก็ปั้นเป็นก้อนค่ะ ปั้นเป็นก้อนไว้แล้วก็สิเอาลงต้มในน้ำซุปค่ะ ต้มในน้ำซุป ลงไปเลยค่ะ ลาบไก่ก็เฮ็ดคือกันล่ะค่ะ ลาบไก่สูตรบ้านเฮาก็เฮ็ดคือกัน สูตรแบบเก่าแต่เดิมเฮา สูตรสมัยใหม่เพิ่นเฮ็ดแบบใดก็บ่ฮู้ค่ะ ลางคนเพิ่นก็เอาเนื้อเป็ดมาปัด มาผัดเนาะค่ะ ก้อนเนื้อที่บด หอมเนื้อที่เฮาใส่ไว้ คั้นแล้วเด้อค่ะ รอเดือด เดือดสุกแล้วค่อยสิตักออกค่ะ ปิดฝาไว้อีกค่ะ เอาละค่ะพี่น้อง เนื้อเป็ด เอาออกมาจากหม้อแล้วค่ะ พักไว้ให้มันเย็นแล้ว บางคนเพิ่นก็ตำนะคะ นี่บ่ตำก็ได้ค่ะนี่ บี้จั่งซี้ก็ได้ค่ะ บี้ให้แตกออกจากกันเลยค่ะ บี้ให้แตกออกจากกัน บ้านเฮาเพิ่นก็ตำล่ะค่ะ แต่นี่บ่ตำค่ะ ต้มในหม้อน้ำซุปที่เฮาปรุงนัวๆ แล้วล่ะค่ะ ใส่น้ำปลาร้าใส่หยังแล้ว นี่ ข้างในเป็นหนังเป็นตับค่ะ หั่นไว้แล้วค่ะ ใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปเลยค่ะ นี่หม้อน้ำต้มกระดูกค่ะ หม้อน้ำซุปต้มกระดูก เดี๋ยวเฮาใส่น้ำปลาร้าแล้วเด้อค่ะ ปลาร้าก็ใส่ ปรุงรสจนพอดีแล้วค่ะ นี่ค่ะ ลาบแบบโบราณเลยค่ะ แบบบ้านเฮา ลาบตะเก่าตะกี้ เกี่ยวข้าวนาหว่านเนาะค่ะ ลาบเป็ดแบบนี้ สูตรไผสูตรมันละค่ะ เครื่องปรุงมีข้าวคั่ว ตวงไว้แล้วค่ะ ข้าวคั่ว น้ำปลา ชูรสค่ะ ชูรส เกลือ พริกป่นค่ะ มักเผ็ดก็ใส่หลายกว่านี้ก็ได้ค่ะ บักนาวค่ะ นาวน้ำสุดยอดเลย หมากส้มจักหน่อย ส้มเพิ่มอีกนะ นิดหนึ่ง มักรสใดก็ปรุงซิมเอาล่ะค่ะ บ่มีสูตรตายตัวหรอกค่ะ บ่ได้เฮ็ดขายค่ะ หอมใส่ลงไปเลย มักเผ็ดก็ใส่เผ็ดกว่านี้เด้อค่ะ ผู้ใดมักเผ็ดก็ใส่เพิ่มเอาค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะพี่น้อง พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ